สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะ ใน B'fly lifestyle Willvy ก็อยู่กันในช่วง willvyreview อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มากินพระนครgrill กันนะคะ เพราะว่ามาไหว้พระแถวโซนหัวนี้เนาะใครยังไม่ดูคลิป vlog ก็สามารถย้อนดูคลิป vlog ได้แต่ถ้าอยากดูคลิปรีวิวก็สามารถปักดูที่คลิปนี้ได้นะทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าในร้านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ บอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์รวมกับ refill แล้วนะคะทานไม่อั้นแล้วก็แบบวิวแบบบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวฝากติดตาม ทุกคนร้านอยู่ที่ท่ามหาราชนะคะชั้นสองนะคะเราเดินขึ้นบันไดมานะคะอันนี้วี่เดินมาจากตรงแถวท่าเรือคนคนมาที่ร้านไปดูด้านในกันถึงแล้วไปเราอืมอันนี้ยาตักเลย
พี่ต้องแบบเยอะ
พี่อยากกินอะไรไง
อยากกินอะไรก็ใส่ตะกร้า
นี่ออเดอร์ของกินเล่น อันนี้โซนบาร์ผักจริงวิวติดริมแบบแม่น้ำไม่ของจริงนะคะทุกคน นี่คือติดท่าเรือเลยท่าเรือด้านนี้เป็นวิวแบบแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นไงอร่อยไหมพี่นิยา
อืม
สวยออกนี่ก็ก็ขึ้นฉ่ำตรงตาตรงหน้า
โอ้
เอาอะไรมาไม่สวย
แม่จ้ะ
เราต้องมั่นใจในตัวเอง
อื
นี่เนื้อปลา
มฉันจะลองจิ้มแจ่วสิอืม
นี่มันมันมันหนักกว่าอันนี้แหละพี่อ่อน อีข้าวโพดนี่แหละสุกละ
เอาขึ้นมาเลย
น้ำมันถึงพุ่งออกมาเพราะอีข้าวโพดนี่แหละ
เออเนี่ย
นี่เอาอะไรต้มอีกเอาใส่อะไรได้เลยนะผักบุ้งไหมผักบุ้งเอาผักบุ้งลง
เออเอาผักบุ้งผักบุ้ง
หั่นแล้วให้ให้ต้องเอาตะเกียบอันให้
ใส่มือได้ไม่เป็นไรเราล้างมือกันแล้วเรากินกัน
กันเองกันเอง
กันเองละ
นี่น้ำมันหายไปแล้วล่ะ
มาลองชิมกันทุกคนอีทอีทว่าลองชิมก่อนแบบ origi
แถมมีโค้กไม่มีน้ำตาลให้พี่เติมไม่อั้น
อืม ส่วนจะกินกันฉ่ำเลย
แต่พวกหนูน่าจะโกรธพี่อีกแล้วแบบ
แค่ถ้าสภาพนี้กินได้ไหม
ไม่เป็นไรกินเลย
กินได้ทำไมจะสภาพไม่ไม่ดีตรงไหนเจ๊
ไม่ใช่หมายถึงว่ากลัวไหม
อืม
ไม่กลัวก็ที่ผ่านมานึ่งให้พ่อหลายรอบ
โอเค
อืม
ต้องถามก่อนว่ากลัวไหม
แต่ถ้ามีหัว อาจจะต้องไป
น้ำจิ้มเขาดีเนาะ
เอาดีดี
อืมจิ้มดี
กระเทียมเยอะๆอร่อยเลย
ไม่เขาไม่ไม่มีกระเทียมก็ original ก็อร่อย
ใช่
อย่างนี้เราต้องถ้าเราไม่มีเตาถ่าน อ่าเราใช้เตาไฟฟ้าที่บ้าน
อืม
แต่เราต้องมีถ่านอันนี้ เราก็ย่างเนยให้พ่อให้แม่ได้อะ
อืม
ได้หมด
กระทะเทฟลอนยังได้เลย
ค่ะ
ย่างเนยแต่ว่ามันต้องความร้อนแค่ไหนแปดนะ
ไม่หรอกก็ความร้อนก็ประมาณแบบกลางๆก็ได้แต่มันจะสุกช้าหน่อยแต่ว่าที่แบบเนี้ยมันได้บรรยากาศเฉยๆ
อืม อันได้ feel
มัน มาตุ้มมาโฮมกันน่ะ
ใช่ มาแบบนั่งคุยเมาท์มอยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเรานั่งเมาท์มอยกันตรงนี้ได้
ไปทำ ไปทำระเบียงได้ไหมแต่เราไม่มีเตาอะ
เออ นิติจะด่าไหมล่ะ
สัญญาณไฟเตือน
ร้องเลยคราวนี้สัญญาณร้อง
ห้องนั้นทำอะไรน่ะโดนร้องเรียนอีกโอ้อืมมันกุ้งนี่สุดยอดเลย
กุ้งดีไหมล่ะ
ใช้ได้กุ้งกุ้งเล็กกับสดกุ้งใหญ่อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันดีค่ะอันนี้แซลมอนนะเอ้ยถูกแล้วท้องแซลมอน
อืม อืม
สมมุติว่าพี่ต้องมานั่งเรือหรูหราหมาเห่า แต่วิ่งกลางแม่น้ำพี่ก็กลัว
อืม
อืมเรือสปีดโบ๊ทพี่ก็กลัว เพราะพี่คิดภาพว่าข้างล่างจะต้องมีปลาสวายเหมือนที่เขาดินอะแต่ถ้าพี่ใส่ผักลงไปแล้วในนั้นมีเนื้อ เราพี่ก็ดูแค่ผักสุกไม่สุกไม่ต้องรอให้เนื้อสุกเหรอ
เนื้อต้องสุกด้วยสิไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อ
มันก็จะมีน้ำไม่สุกใช่ไหมแล้วจะรู้ได้มัน
ผักใช่ผักของพี่มันก็จะเปื่อยเอ้ยมันก็จะเปื้อน contaminate กัน
แล้วทำอย่างไรนะ
ก็รอเนื้อสุก
หรือหม้อนั้นอะต้มผักอย่างเดียวเลยก่อนแต่ก็พยายามเอาผักครึ่งนึงผักมันสุกกว่าเนื้ออยู่แล้ว
ตอนนี้พี่อาศัยที่น้องออนลวกอยู่ <laughs> อาศัยกินอยู่ตรงเนี้ย
เออ หนูลวกให้ทำให้พี่กินเลย
มันไม่ เวงไกวอ๋อ มหาราชปิยการุณคือตึกตึกสายลุงนั่นเอง แล้วตรงนั้นคือท่าวังหลังเหรอ แล้ววังหลังจริง ๆ อยู่ตรงไหน วังหลังมันไม่ใช่วัดบวรเหรอ ท่าวังหลัง อ๋อ นี่ไงเรือขนทราย เจ๊ชอบเรือนี้
รู้แล้วพี่อยากกินอะไรคุณ
เป็นไง
โค้กโค้กแบบไม่มีน้ำตาลมัน
คุ้มสุดละ
มีแบบ refill
ส่วนอันนี้เราจะย่างมันตอนไหนอ่ะเราก็ต้องรออันนี้สุกก่อนเราค่อยวางอย่างนี้ใช่ไหม
ฝั่งกุ้งพี่วางได้เลยเพราะกุ้งสุกแล้ว
ถ้าสุกแล้วฝั่งแต่พี่ยาวางได้หมดเลย
แต่วางบนกุ้งอีกทีเหรอ
วางได้เนี่ยพี่ยาก็ขยับกุ้งออกมาใช่
วางเลยขอบขอบเนี่ยกุ้งเกลี่ยๆจริง ๆ กุ้งเอาขึ้นได้เลยนะ เดี๋ยวมันมันหด
ใช่ อืม
อืมกุ้ง
จริงๆกุ้งมาสุกหมดแล้ว
ใช่
เนี่ยพี่ยาวางวางฝั่งนี้ได้เลยแต่หนูเอาเนยลงให้อีกมันจะได้เป็นหน่อหน่อไม้ฝรั่งย่างเนย
เปิด
เอ้ย
เปิดเปิด
เก๋ๆปะ
อ๋อ ต้องเอาออกก่อนเนาะ
ไม่ต้องออกได้เลยพี่ยา
เจ๊ถ้าหนูเอาหัวออกให้เจ๊แกะกินได้ได้เนาะ
พี่ยาหน่อไม้วางได้เลย
พี่ดวงไม่ดีหนูเห็นไหมทางเทคโนโลยีกับการทำอาหารทำไมพอกูเข้าไปใกล้มึงจะแห่ทำไมเนี่ย
หน่อไม้ฝรั่ง
นิสัยไม่ดี
มาวางได้เลยพี่ยาวางได้เลยเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก
โมโหนะโมโหนะ นี่แน่
อืมหมดยัง
หมดแล้วที่เหลือเป็นเห็ด
เห็ดก็วางได้ย่างได้ กินย่างก็ได้ต้มก็ได้ได้หมดเลยเห็ดอะ
หนูหักหัวให้ เจ๊จะได้เอาไปกินได้
หรือพี่ยาจะเอาต้มด้วยไหม
หนูรู้ไหมว่าผัดเห็ดที่พี่เคยทำให้แม่อะ
อืม
พี่ยาจะต้มด้วยไหมเห็ดอะก็ใส่โยนเข้าไปในนี้
เอาย่างก็ได้หมดเลย
ย่างก็วางตรงนี้ได้หมดเลยเอ้ย
กลัวกลัว
ใหญ่ไปแม่
อ่า
สุกกี่โมง
สุกิโมะ
สุกกี่โมง
อาจารเย มีน้องอยู่ตรงนี้หนึ่งคนแต่เจ้ไม่มีตะเกียบสะอาดอะเจ้แง้มไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
อืม
แล้วเจ๊จะตักให้มึงนี่ใครเอาน้ำอะไรไหมเจ๊จะไปเติม
จะไปรีวิวโค้กจี
ใช่แล้ว
เอาเหมือนพี่นิยาก็ได้
กลัวคะ
ขอบคุณค่ะ
ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดไปตักมาก่อน
ได้ว่าจะกินกุ้งสักตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยกินกับน้ำจิ้มไม่เป็นไรพี่ออนเอามาไว้ก่อน
ได้ได้ จะเอาเมื่อไหร่บอก ไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันเดือดเฉยๆมันเดือดเฉย
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น แล้วดีแหละที่พี่ยานั่งฝั่งนั้นเพราะลมมันมาทางนี้
แล้วมันเดือดล่างทำไมวะมึงก็
ไม่ไม่ไม่น้ำมันลงไปโดนเนยอย่างเงี้ยแต่มันไม่มีอะไรย่างฝั่งโน้น
นี่ เจ๊ก็ไม่ได้ดูตรงนี้เลยเว้ย
จะต้องเจอ
ไม่ไป
เดี๋ยวมันจะไหม้เนี่ย
ไม่ไปแล้ววะ
อ่ะเอาไปขยับไปทางนู้น จะได้ไม่ต้องไอ้นั่นมาก
ถ้ามันเป็นอย่างนี้แปลว่าไม่ยังอ่ะ
มันก็คือแบบผสมเนยไงกินได้
ๆกินได้เป็นเกรียมอร่อยดี
ใช่
หอมหอม
แลแล
แล่แล่
จะเริ่มมันเกินมีเดียมไปแล้วก็
มีเดียมแล่ แล่แล่
Well done
เดี๋ยวดัน
นี่เจ๊ชอบอันนี้
อันเนี้ยสุกแล้วอืมเชียงหมู
ดีจังได้เห็นอันใกล้ๆขึ้นไส้นิดหน่อย แต่ก็ได้อยู่กับธรรมชาติมีลมเย็น
อืม
แล้วก็ขับเรือไปมา แต่ไม่ไกลมากไม่อันตรายใช่ไหม
คือกินกับวิวแบบเนี้ยคือรสเกินอร่อยไหมคะพี่นอย
อร่อยมากเลยค่ะ
อะไรอร่อยคะ
น้ำจิ้ม
แรงมาก
น้ำจิ้มไง
อะไรอร่อยมั้งคะพี่นิยา
อาหารที่คนอื่นย่าง อ๋ออ๋อ
โอกิโลเติมเยอะ
เดี๋ยวไปเติมดีกว่า อ่านี่พี่จะไปเติมน้ำจิ้มพี่เติมซีโร่
เลิศเกินแต่ชอบนะ บรรยากาศคือมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแล้วเรามากินช่วงเย็นนะ คือมันมีลมมันไม่ได้อบอ่ะ ก็คือมันได้อยู่
เติมโปรตีนกันเข้าไปค่ะ
แต่ว่าหม้อชาบูเล็กไปนิดนึงแต่ว่าเขาชื่อพระนครกิวไง มันก็เน้นกิวมากกว่า เขาไม่ได้ชื่อพระนครชาบูเนาะเออมันเลยหม้อชาบูมันเลยจะเล็ก
ต้องเข้าใจไง
ก็เลยต้องตามคอนเซปต์ใช่ไหมพี่ออน
ถูก
เออ นี่ เออช่องดูดวงอะค่ะฝากช่องหนึ่ง
แม่แม่น้องขอดูไฟฟอกค่ะ
เออ
TikTok search เอา
TikTok นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบเป็นกระแสคนดูเยอะมากๆเดี๋ยวฝากไปฝากเข้าไปในช่องด้วยนะคะ
ไลฟ์ทุกวัน
ฝากช่องพี่ออนด้วย เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ อ่าเมื่อกี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องกินหวานค่ะทุกคนมีไอศครีมนะคะ
เขาไม่มีเพื่อนปะวะ
แล้วก็มีเหมือนมีผลไม้ด้วยมั้งแต่วิไม่ได้หยิบมันทุกคนก็ประมาณนี้นะคะนะคะก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับร้านกิวพระนครนะคะบอกเลยว่าอิ่มแล้วก็อร่อยมากนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้วีด้วยเวลาวีลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนเนาะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะคะบ๊ายบาย
Fuck.